นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอคำก่อน
มันเป็น
<laughs> รู้แล้วใช่ไหมใครอยากได้อันนี้นะตัวไหน
แล้วหนึ่ง
ใครอยากได้ตัวนี้ ไหนมาดู
มันเป็นโคมไฟ
เงียบก่อนอะป้าป้า
แรม
เงียบอยู่หวยออกอย่าง
อ่ะ
ไม่ต้องแกะตัวก็ได้เนี่ย
นี้แหละ หวยออกเงียบ
หรืออยากแกะ เช็คการไม่แกะตัวปล่อยต่อค่ะ
เงียบ หวยออก
ไม่
เออ ทั้งที่หวยออกคนเยอะอะ
กันเลย
ถุงมันน่ารักจังเลย
แต่ว่าตลาดคนเยอะเยอะตลาดมาก
สีฟ้า โอ๊ย ออกแล้ว
ตาดา
อืม
โอ้น่ารักอุ้ยงานละเอียด
อืม เอ้า พูดปุ๊บลูกค้ามาปั๊บเลย โอ้โห
น้องเป็น
น่าจะนั่งกินอยู่นี่แน่เลย ป้าป้าเข้ามาใหม่นะไปรับลูกค้าก่อน
<laughs> น้องเป็นแรม
เออ
นี่ แล้วเราก็
อะไรอ่ะ
น้องเป็นโคมไฟ